<laughs> ติดเวเนซุเอลา <laughs> กราบขออภัยนะคะ อยากได้
รถ 10 ล้อเคลื่อนที่
10 ล้อเคลื่อนที่ อันนั้นก็อีกเหิงอยู่ดอก อันนี้ยืนยันแล้วนะคะ รอฝ่ายบริหารว่าจะได้ให้กางไม่กางนะคะ เพราะว่าอันนี้ขอบคุณแม่ๆ นะคะ ที่จะเปย์น้องมานะ ก็ไม่แพงนะคะพี่น้อง วันละ 300 เอาคูณเลยค่ะ 250 งานคูณ 300 นั่นแหละค่ะ คือรายจ่ายที่น้องจะต้องจ่ายให้คนดูแลเต็นท์ดูแลของให้น้องนะคะ
ให้จ่ายเป็นเดือนบ่ได้
บ่ แล้วแต่นะ
อาทิตย์ก็พอละล่ะ
เอาแล้วแต่เป็นปีก็ได้ละ 250 คูณแล้วก็ปีก็ได้ บ่ได้ว่า
อยากจ่ายเป็นปีหั้นนะ
มันสิเป็นก้อน
ออกลายนี่ก็ตกใจเลยตัวอีหลี
เอาหลากะคูณเอาตัว 250 คูณอัน 300 ยกศูนย์สามตัวถิ่มไว้ทางหลังบัดนี้ เอา 25 คูณ 3 75 75,000
แต่ละเดือน
บ่ รวมเบิดเลย 75,000 หาเงินพอดี รวยเฮา รวย เอาเตรียมรวยอย่างเดียวเฮา รับแล้วเด้อ รับแล้วเด้อ รับงานให้แล้วเด้อ ลูกพี่รับงานให้แล้วเด้อ ดีลงานแล้ว รับงานแล้ว โอเค หารายได้อย่างเดียวเรา
อย่ามาหยอกเขา
ฮะ
ไปอันนั้นปฐมมาบอกก่อน แต่ปฐมมา
ถ้าอนุมัติกางเต็นท์ก็ได้กาง ถ้าไม่อนุมัติกางเต็นท์ก็คือปูผ้า ปูผ้ากางสแลมปกติน่ะ ดึงสแลมลงมา ไอ้เต็นท์ใหญ่ไหม สิพาเฮ็ดดอกนะเสื้อนี่ จะพาทำดอก
รอดูก่อนว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยว
ส่วนลัง ถ้าเต็นท์ใหญ่ พี่แนะนำให้มีลังเล็กที่มันเก็บสมบัติเราต่างหาก เข้าใจความหมายไหม ครับ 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 ได้ ได้ ได้ครับ ให้น้องทอนให้เลย ทอนเพิ่นนะ 70 บาทลูก
บอกน้องคนสวยเลย
บอกทอนเพิ่นนะ 70 บาท เออ ทอนละ 70 บาท เอ้า
ก็มีอันนี้นะ
เอ้ยหอม
บ่จ้าง บ่จ้า
เอ้ยหอม มีของพิเศษอยู่เด้อ ของบอสโจยมนินทร์ โอ้ย ผู้บ่าวเธอน่ะแหม รับหน่อยเถอะเฮ้ย ขอลองลอง
อันนี้คือจะประกล้าศรับหรอค่ะ
เป็นหยัง
ประกาศเพื่ออากาศ
เอา ทำไมคนคนนี้ไม่มีใครกล้ารับ
ไม่สอนแล้วรับด้วยค่ะ
ฤดูกาลนี้พี่แอนจะรับไหมคะ รับปักชุดเพิ่มไหมคะ <laughs> แม่นไผนะคะ เอาโอเคนะคะ นี่ดีลงานให้แล้วนะคะ แม่นไผอยากให้พี่แอนนะคะ พี่แอน แอนนานี่เขาก็ว่านะคะ ว่าอยากให้ปักชุดให้กะเชิญเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เฉพาะช่วงนี้ถึงวันที่ 20 เพราะว่ามันจะมีหลังจากนั้น 21
เดี๋ยวก่อนที่บอกพี่น้องบอกว่าอยากให้ผู้ใดเอามาฝาก
<laughs>
แล้วเอาไปแล้วสาม ตอนนี้เหลือสี่ พี่น้องสิทันบ่
ไม่
แต่ว่าวันนี้เสร็จเอาไปหนึ่ง
ไม่ ความหมายพี่แอนคือว่า ชุดเนี่ยจะยังไม่ใส่นะคะพี่น้อง ก็คือยังไม่ใส่นะคะ ยังไม่ใส่นะ รับปักอยู่นะคะ ถ้าจะใส่เลยไม่รับแล้วนะคะ
ตอนนี้คิวเต็ม
คิวเต็มค่ะ คิวเต็มนะคะ ไม่มาหลัง 21เราสามารถปักได้ไง
เมื่อคืนนี้แล้ว เราไม่มีงานใช่ไหม
ใช่21ถึง27ไม่มีงาน
โอเค ไม่ อันนั้นแหม่เมื่อคืนกลับไปเลิกซ้อมจากนี้ไปตี 2บอก
เรา
ค่อยปักไปพักมาว่าตี 5ก็ตื่นมาอีก8 โมงเช้าว่าปักชุดจะว่าคนที่จะเสียงโมมี่เหรอคะ
เราน่าจะไปขอนแก่นก่อน แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนขอนแก่นแล้วก็ไปอุดร
วันที่ 28
อุดร ใช่อุดรน่าจะไปศรีสะเกษศรีสะเกษแล้วเข้ากรุงเทพ
โอเค
ประมาณนี้แหละเพราะศรีสะเกษวันกรุงเทพเราเริ่มวันที่1เลยนะ
1 ถึง 15
1 ถึง 15นะคะทำใจไว้ก่อนนะคะ วงหนึ่งเตรียมใจไว้นะคะ
15หรือ14นี่แหละ14อยู่ชลบุรี
14ชลบุรีค่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะพี่น้องเด้อ
อยากกินแกงน้ำมัน
เอ้าเขาเจ้าก็อุ่นให้เดี๋ยวนี้ก็ไปตักเอาตัวกระสิบปานักกระสิยำถวายว่าเขาคุณพ่อ
อยากถวายเนี่ยอยากสดกินเลยกันสี่หาครับ
ไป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 ตักไปตักไปตักเอา
อ้วนสดกินเลนสี่หาครับ
ไปเลยค่ะ
ไม่ถวยไม่เถย
ถ้วยก็5 บาทนะจ๊ะ
โอ้ย
แต่ว่าแกงไม่ส่งฟรี ไปเอาเลยค่ะ เต็มหมออันเนี้ยตอนนี้ ไปตักเลยค่ะ
เน้นน้องใหม่เด้อ
บ่มีเบิร์ดค่ะพี่จะตอนป่าตอนนี้
โอ้ย
หน่อไม้สามขวดปลา100เออปลา50 บาทปลาก็ปลาขะแยงไหม50 บาทขะแยงหน่อยบ่ขะแยงใหญ่ไหม
แกงไก่แกงไก่เส้นน้ำมันสม
มื้อเช้านี่ก็ขึ้นบ้านสั้นนะอุ้ยไก่บ้านตัวละ160ซื่อๆตาหางตาเฟียบแม่ปลาขะแยงถุงละ20 บาท
โอเค
หูผักก็100
เน้นปริมาณ
เน้นปริมาณค่ะเดี๋ยวเมื่อจะเป็นอันนี้น้ำยาป่าพวกนี้จะเป็นน้ำยาป่า
ทำอะไรน้ำยาป่า
ป่าปลาทูว่าไม่ใช่แค่ให้น้องกินซื้อว่าไม่บรรลุดอกแต่คือทำไปเถอะ
ครับเอง
อยากกินเฉยๆแค่อยาก
มาว่าเห็นปลากระป๋องต้องกินได้เสียเงินดอก
ไม่ยัง
แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง
เออเดี๋ยวไปดูปลากระป๋องก่อนว่าต้องยี่ห้อไหนเพราะว่า
โอ้ย
เพราะว่าคุณไม่สามแม่ครัวไม่อร่อย เชฟก็ไม่เท่านั้นหรอกเพราะว่ามันแพงนิดนึงเอาตานิดนึงอะตาไอเรือบินอะนกพิราบอย่างเงี้ยก็โอเคนะปองละ9 บาท10 บาทเงี้ย <laughs> เราเอาของแพงไม่ได้เราต้องแบบ9 บาท10 บาทพอเงี้ย
กระป๋องตาลนกพิราบก็เลิก
มันเลิศเดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าอะไรยังไงฮะนะเอาน้องเมย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมย์นะคะชื่อจริงชื่อเมรุมานะคะ มันไม่เหมือนอุ้ยโอเค เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะ เดี๋ยวลงถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวไปซื้อให้สไปไม่มี เดี๋ยวไปซื้อให้นะ เลียวมากกับหูจ้างอนด้นแล้วไปอาจจะไปคู่ที่ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฮะหมูสับให้คู่ที่เลยเอาหมูสับให้คู่หนึ่งมาม่าหมูสับน้ำบ่หลายเด้อ นั่นแหละ เราบอกกินน้ำลายเด้อเรานะเพราะตรงถ่วมไม่ซื้อสปอนเซอร์ไหมหรือว่ายังไง ถ้าเอาจะได้แช่ถ้าไม่
ถ่ายอะไรนี่
คลิปปกติคลิปเรื่อยๆคลิปหนูคลิปต้อแหล บอกเลย อยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ unfollow ไปเลยค่ะ
ไหมคะฝากติดตามครูบีด้วยนะ
โอ้ยฝากเลยนะคะ ช่องไหนคะ ช่องไหนช่อง
ไม่ถ่ายนานมาก
TikTok ก็ได้ไม่ TikTok ก็ได้
ช่องครูบีจิราค่ะ ช่อง YouTube ก็จิรามาชัวค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวขอ complain ครูหน่อยนะคะ เพราะว่าชุดอยู่ที่ห้องประมาณ4-5ชุดตอนนี้กรุณาเอากลับด้วยค่ะ
ยังเหลืออยู่เหรอ
สีเขียวไงยังอยู่เลย ไอ้สีเขียวอัน
โอ้ยกุ้งแล้วกุ้งมาคืนนี้ด้วย
เขียวเหลืองนะอยู่บนรถนะ
โอเค
ไอ้ชุดคุณครูให้ไอ้ป๊อปใส่น่ะ
โอเค เอามาให้นี่หน่อย
ไม่รถแล้วมันถอยไม่ได้เปิดไม่ได้เดี๋ยวรถเปิดได้จะให้
หายไปแล้ว
มันไม่ได้ครูถ้ามันหายครูต้องถามหนูว่า กุ้งเห็นชุดนี้ไหม
เอาเหรอ
ครูถึงจะเจอ
เพราะว่าพี่ปอบอกว่าไม่เจอไง นี่ก็เลยไม่ได้ถามกุ้ง
ถ้าเอาง่ายครูเอาไม่พอตักหน่อไม้ส้มใส่เลยนะฮะ
อันนี้ปันจะเอาไปให้ยาย
เอาเลย อุ้ยเขาบอก
นั่งซิมึงหันแซ่บ
อุ้ยยายเอาตักเอาไว้คือสุกก็บอกหายายเนี่ยสุกเอาตักหลายแค่พ่ออยู่บ่ยายพ่ออยู่บ่นะมีตอนเนื้ออยู่บ่นะ
นี่ตอนบ่าย
โอ้ยตกใจบ่พอแล้วยายผู้เฒ่ากินอีก 3-4 คำก็อิ่มแล้วเมียปฏิอยากนั่นอยากนี่กูแล้วมืออื่นนี่ก็ยากขี่แล้วกูนี่พรุ่งนี้เตรียมใจมากินน้ำยาขนมจีนนะพี่ แต่ว่านัดกี่โมงหลังเที่ยงหรือเปล่าไม่รู้น่าจะ
น่าจะอ้อมกินมะเนี่ย
โอ้ยมันอิ่มครูอ่าน <laughs> มันนั่งอยู่นะ <laughs> ทั้งดอกกอทั้งอันกอข้อ <laughs> กอกอครับแก้ม <laughs> นั่งอยู่ระเบิงเนี่ยครับค่ะมันอยู่กับฉันอาทิตย์หนึ่งนี่นะเสื้อโลด <laughs> มันสิเป็นสภาพนี้
เราอยากอะไรเราก็กิน